สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ
วันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวดีที่รอคอยกันมานาน
รอคอยกันมานานนะฮะเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ ถูกต้อง
นะฮะในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ้าวคุณต้นว่ามาเลยเร็วๆเวลาน้อย
ครับ คือ ล่าสุดทางกระทรวงการคลังมีการประกาศนะครับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะครับซึ่ง
<laughs> ครับ ชัดเจนแล้วนะ
ก็จะเปิดลงทะเบียนเนี่ย5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 นี้
เกือบเดือนครึ่งเนาะ
คือ เปิดใหม่หมดเลยทั้งคนที่มีบัตรอยู่แล้ว
ครับ
และคนที่ยังไม่มีบัตร ล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยก็เลือกได้2แบบ
ครับ
แบบที่1ก็คือลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวกระทรวงการคลังเขาจะมีการทำเว็บไซต์ขึ้นมาพิเศษ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยเฉพาะนะ
หรือว่าบางท่านเนี่ยลงทะเบียนออนไลน์ไม่สะดวก
ครับ
ก็ไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนได้ซึ่งก็จะมีประมาณ 7,000 หน่วยทั่วประเทศ หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ
ครับ
สำนักงานเขตในกรุงเทพ สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด
ครับ
ธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะครับรวมถึงที่ ศาลาว่าการเมืองพัทยาก็ สะดวกที่ไหนท่านก็ไปลงทะเบียนได้ที่นั่น ไม่จำเป็นต้องตรงกับ ที่อยู่
อ๋อใกล้ใกล้ตรงไหนไปที่นั่น
ในบัตรประชาชน นะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย
คือเบื้องต้นไปเว็บไซต์ก่อน ใช่ไหมได้ไปลงเว็บไซต์ก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะแบบยังไม่มีความสามารถในการที่จะใช้อย่างนี้ก็ไปเดินเดินเข้าไปหา
ใช่
ตามสำนักงานที่คุณต้นพูดได้
walk in ใช่หรือบางท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้พิการเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อเออ
ไปลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็สามารถมอบอำนาจ ให้ลูกหลานไปลงทะเบียนแทนได้นะเขาจะมีใบมอบอำนาจอยู่ก็ไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์หรือว่าอาจจะไปขอที่สำนักงาน
อืม
ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตเนี่ยก็มอบอำนาจเซ็นแล้วก็ให้ลูกหลานไปลงทะเบียนแทนได้
โอ้โหแสดงว่านี่ทุกช่องทางเลย
ทุกช่องทาง
กะว่าจะเก็บให้เรียบเลยใช่ไหม
ใช่ก็หลักเกณฑ์เนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดนะก็มี7ข้อหลักๆนะครับซึ่งเดี๋ยวในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไป
อ่า อ้าวครับ อืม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 
รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าหลักเกณฑ์คร่าวๆก็คืออายุ18ปีขึ้นไปแล้วก็ต้องมีรายได้มีทรัพย์สินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ครับ
นะครับทั้งในส่วนของ หนี้สินด้วยก็ต้องไม่เกินเกณฑ์
ครับ อืม
ทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากสลากออมสิน
อื
รวมถึงในเรื่องของบัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ยก็จะมีการเชื่อมโยงนะกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับ47หน่วยงานทั่วประเทศในการตรวจสอบเลยว่า
ม ครับ อืม
คุณมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ทั้ง7ข้อหรือเปล่า และเมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีการประกาศผล ก็ประมาณเดือน มกราคมปี66ประกาศผลว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน
อย่างนั้นเท่ากับว่าของเดิมนี่น่าจะใช้ได้ถึงสิ้นปี
น่าจะเลยไปอาจจะประมาณมกราถึงกุมภาเดี๋ยวรอให้เขาเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่ก่อน
เออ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  ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อย หยุดบัตรรุ่นปัจจุบัน
อืม
ตอนนี้ยังไม่กำหนดวันที่ชัดเจนแต่ประมาณน่าจะเป็นมกราหรือก็กุมภาปี66
อื ม เออเออเออแสดงว่าก็คนที่มีอยู่เดิมนะก็ยังใช้ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ใช่นะครับทีนี้พอประกาศผลมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติท่านผ่าน
อืม ครับ
ท่านก็เตรียมตัวไป แสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์นะครับซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนเลย
อืม
นะครับ
อ๋อไอ้บัตรนี้ไม่ต้องใช้ละ
ไม่ต้องใช้ละเอาบัตรประชาชนต่อไปเนี่ยไปรูดซื้อของไปกดเงินสด
อืม
ไปเป็นค่าเดินทาง
คือใบเดียวจบ
บัตรประชาชนใบเดียวเลย
อืม
ส่วนถ้าเกิดประกาศผลรอบแรกเดือนมกราคมปี66แล้วปรากฏว่าบางคนไม่ผ่าน แต่ยืนยันว่าเฮ้ยฉันเนี่ย เข้าหลักเกณฑ์นะ
เออเออเออ
ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ให้เขาตรวจสอบใหม่ได้
อืม อืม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 
และเดี๋ยวรอฟังผลในรอบที่2
อ่าซึ่งระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องว่ากันตามลำดับไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
อืม
นะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมก่อนนะ
ครับ
ลงทะเบียนนะครับ5 กันยายนถึง19 ตุลาคมนี้
นะฮะหลายคนคงจะตื่นเต้นนะ
โอ้โห
ก็อยากจะรู้เกณฑ์เดี๋ยวเกณฑ์ต่างๆอย่างที่ว่าเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไล่เรียงกันไปทุกสัปดาห์เลยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ
เรามาว่ากันอีก อ่า ประเด็นถัดไปครับในเรื่องของการเอาผิดนะครับทุจริตโครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งแล้วก็เราชนะนะครับ
ครับ
อันนี้ครับทางครม.ครับก็รับทราบรายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีอาญากับผู้ที่ทุจริตนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งแล้วก็เราชนะตามที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เสนอไป มาดูข้อมูลนะครับเขาแบ่งเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับอยู่ที่529คดีครับ
ครับ
โครงการคนละครึ่ง106คดีโครงการเราชนะ4คดีส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับฉ้อโกงครับ
อืม
นี่แหละมันจะประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตัวว่าเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะฮะมันก็จะเป็นมุกประมาณนี้
คือจริงๆเขาก็มีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะ
นะครับ ครับ
อันนี้คือชุดแรกที่โดนไปแล้วนะ
ใช่ชุดแรก
ก็เดี๋ยวจะมีเป็นระยะระยะ
มันจะมีมาอีก
สำหรับผู้ที่ทุจริตนะครับคือไม่ได้ไปซื้อของจริงนะแต่ก็สแกนกันหลอกๆแล้วก็เอาเงินส่วนแบ่ง
ครับ เอาเงินสดมาใช้
มาแบ่งกัน
อ่า
รวมถึงที่เยอะๆก็คือเราเที่ยวด้วยกันนี่แหละคือไม่ได้ไปพักจริงแต่ว่าใช้สิทธิ์เอาบัตรประชาชนเอาแอปเป๋าตังเนี่ยไปลงทะเบียนหลอกๆนะแล้วเอาเงินส่วนต่างมาแบ่งกันเนี่ยก็เดี๋ยวจะทยอยดำเนินการตรวจสอบแล้วก็เอาผิดอันนี้แค่ชุดแรก
อืม ใช่ อือฮะ อืม อ่า นี่แหละ ใช่เห็นว่าเนี่ยประมาณ500กว่าคดีเลยนะ
ครับ
ที่ยังอยู่ระหว่าง
อ่า
การตรวจสอบ
อ่า
นะฮะฉะนั้น ใน step ต่อไปของโครงการต่างๆนะครับอย่าไปทุจริต
ครับ ใช่
ใช้ตาม step ไป
ครับ
นะครับคนละครึ่งที่ใกล้จะถึงนี้นะฮะ
อืม
ก็ให้ใช้ประโยชน์กันให้เต็มที่
ครับ
นะครับเรา เที่ยวด้วยกันรู้สึกจะคึกคักพอสมควรเลย
โอ้โหตอนนี้คือถ้าวันหยุดนะ
เออเออ
ไปตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอย่างบ้านเรานะ จันทบุรีระยองชลบุรีนะที่ผมผ่านบ่อยๆนะโอ้โหรถเยอะมาก
ครับ
คนเที่ยวกันเยอะถ้าไปตามชายหาดอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม เออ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 
ร้านอาหารเนี่ย จอดกันเพียบ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวขณะเดียวกันเดี๋ยวพูดต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของโครงการคนละครึ่งต่อเนื่องกันไปเลย
ครับ
นะครับ อ่ะ เริ่มไปเลยวันที่15สิงหาคมที่ผ่านมาเขาก็เริ่มเปิดให้ร้านค้าเนี่ยมาลงทะเบียนกันแล้ว
ครับ เพื่อจะร่วมโครงการนะ
นะฮะ ใช่
คือถ้าเป็นร้านค้าเดิมเนี่ยก็เข้าไปในแอป ถุงเงิน
ถุงเงิน
ก็กด
กด
ต่อเลย
ต่อเนื่องได้เลย
ไม่ต้องไปเริ่มใหม่แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเป็น รายใหม่ก็ต้องนิดนึง
รายใหม่ ก็ต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง
ครับ
หรือว่าจะไปที่หน่วยลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทยก็ได้
อืม ครับ
อันนี้ร้านค้านะครับ
ใช่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะพอจากถัดวันที่15ไปแล้ววันที่19 นะครับวันที่19เนี่ยก็เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับ800บาท
ครับ
รอบนี้ครับรับที่ 26.5 ล้านสิทธิ์นะครับ
ครับ
ส่วนใครที่เคยใช้อยู่แล้วเหมือนเดิม
เข้าไปแอปเป๋าตัง
แอปเป่าตังค์อย่างเราเนี่ยนะฮะเรามีอยู่แล้ว
กดอันนี้รู้อยู่แล้ว กดรับสิทธิ์เลย
<laughs> กดรับสิทธิ์ไปเลย
ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่
แล้วใช้ได้เมื่อไหร่ใช้ได้ตั้งแต่1กันยายนเป็นต้นไปจนถึง31ตุลาคมนี้
ครับ ครับ ส่วนท่านที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
ครับ
และอยากจะใช้ก็ลงทะเบียนได้แต่ว่าท่านต้องไปเริ่มลงทะเบียนใหม่ทางเว็บไซต์คนละครึ่ง
ลงทะเบียนได้เลย
.com
อ่า
หรือว่าถ้าเกิดท่านมีแอปเป๋าตังใช้อยู่
ครับ
ท่านลงทะเบียนในแอปเป๋าตังก็ได้
ใช่แล้วในการถ้าท่านผ่านแล้วนะสำหรับรายใหม่นะถ้าท่านผ่านแล้วท่านก็ต้องใช้นะ
ก็ ครับ ครับ
ใช้ในวันเวลาที่กำหนด
ครับก็คือเขาเริ่มใช้เนี่ย1
นะฮะ
กันยายนแต่ว่าภายใน14
อืม
กันยายนเนี่ย
ครับ
ต้องใช้สิทธิ์อย่างน้อย1ครั้ง
ใช่
ทุกคนน่ะที่ใช้สิทธิ์นะ
อืม
ภายใน14 กันยายนต้องใช้สิทธิ์อย่างน้อย1ครั้งจะ10 บาท20 บาทก็ได้
อืม
เพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้
ใช่
ถ้าภายใน14 กันยายังไม่ใช้สิทธิ์เลย ท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์
โดนแล้วฮะ <laughs> โดนตัดสิทธิ์
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์สำคัญนะครับ
อ่า ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับ โครงการคนละครึ่งเฟส5ครับ
ครับ
อ่า
ไปดูในเรื่องของค่าไฟฟ้า
เป็น Talk of the Town เหมือนกันนะ
โอ้โหครับหลังจากที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มค่า
ครับ
FT นะครับอีก
อ่า
68.66 สตางค์นะครับเนื่องจากปัจจัยราคาพลังงานในตลาดโลกนั้นมีความผันผวนนะครับก็ทำให้
ครับ อืม
เรานั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เอาเงินกองทุนไปแบกรับ
ครับ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่าเงินมันก็ติดลบเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนล้านบาทแล้ว
อือฮึ อืม ใช่
ก็แบกรับต่อไปเต็มที่ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องมีการ ถอยออกมาก้าวหนึ่งนะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับซึ่งในรอบเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม
อืม อืม
65 นี้นะครับก็เลยต้องมีการปรับเพิ่มค่า
ครับ
FT อีก 68.66 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ฮะ
ก็รวมเป็น ค่า FT ทั้งสิ้น 93.43 สตางค์ต่อหน่วยนะครับก็จะทำให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.72 บาทต่อหน่วยอันนี้คือรวมแล้วทั้งหมดนะ
อืม
ก็ปรับขึ้นมา
เกือบเกือบบาทอะ
ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับปัญหาหลักๆก็คือ สัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติเหลวในตลาดจรนะครับก็คือในตลาดโลกเนี่ยตอนนี้
ครับ อืม
เพิ่มสูงขึ้นนะครับมีการใช้ทดแทนก๊าซธรรมชาติซึ่งเดิมเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยและจากประเทศเมียนมาแต่ว่าตอนนี้
อืม ฮะ
ก๊าซของเราเนี่ยมีปริมาณลดลง
อืม
พอลดลงเนี่ยเราก็จำเป็นต้องซื้อก๊าซส่วนหนึ่ง
เพื่อเอามาใช้อืมอืม
จากต่างประเทศ เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าการใช้งานในประเทศเนี่ยมันก็ยังคงใช้งานอยู่
ครับ อืม
ทีนี้พอต้นทุนต่างประเทศมันสูงแล้วก็มีปัญหาเรื่องรัสเซียยูเครนด้วย
อืม
มันเชื่อมโยงกันหมดทำให้ราคาพลังงานราคาก๊าซ
อืมอืม
ตั้งต้นที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้นมาก
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางภาครัฐนะครับทางกองทุนเนี่ยก็เอาเงินไปชดเชย
ครับ
ไอ้ส่วนที่มันปรับขึ้นตรงเนี้ยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องแต่ตอนเนี้ย
อืม
มันก็แทบจะไม่ไหวแล้วอะ
มันเหมือนกับมันทับถมเงินที่เอาไปช่วยไปเยอะไง
ใช่ บางอย่างก็เลยต้องมีการปรับขึ้นบ้างนะครับเพื่อ
อืม
ผ่องถ่ายนะครับเพื่อให้มันอยู่ในความสมดุล
ครับ
ของเงินกองทุนในเรื่องของพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ค่าไฟอาจจะปรับขึ้นแต่ขอให้ทุกท่านรู้ว่า เราพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว
อือฮึ
ในการตรึงราคา
อืม
แต่ว่าปรับขึ้นนั้นก็เป็นไปตามความเหมาะสมที่สุด
ครับ
เป็นไปตามสถานการณ์ที่พอจะปรับขึ้นได้
อืม
นะครับพวกเราก็ ช่วยกันประหยัดพลังงานเนาะ
ดีที่สุด
ดีที่สุด
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ทั้งในส่วนของไฟฟ้า
อือฮึ
น้ำมัน
อืม
ก๊าซ
ครับ
นะครับก็ต้องรัดเข็มขัด
ใช่
อย่างเต็มที่
นะครับ
นะครับ
อ่ะถัดไปนะครับช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะฮะฟ้าฝนเนี่ยโอ้โหกระหน่ำมากๆนะครับไอชุดนั้นกำลังเบาบางไอชุดใหม่มาอีก
มาเป็นชุดเลย มาอีกนะล่าสุดกรมอุตุก็บอกว่า20 21 22 สิงหาคมนี้มาอีกชุดหนึ่ง
อีกแล้ว เนี่ย มาเป็นระลอกระลอกเลย
เกือบทุกภาคทั่วประเทศเลย
นะครับแล้วก็ไอปริมาณน้ำหรือว่ามวลน้ำนะฮะยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมันก็เริ่มไหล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 ลงมา
คือสะสมอยู่แล้ว
ใช่มันสะสมอยู่ซึ่งล่าสุดครับทางอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยก็สั่งให้โครงการชลประทานทั่วประเทศเนี่ยให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เต็มที่เลยทุกๆด้านนะครับโดยคุณประพิษจันมานะครับอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนะครับของกรมชลประทานไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ
ครับ
ป้องกันนะครับในเรื่องของน้ำท่วมนาข้าวอย่างเต็มที่
ครับ
จนกว่าเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวข้าวได้หมดดังนั้นก็ช่วงนี้เกษตรกรก็ต้องเร่งในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหน่อย
อืม
นะครับเพื่อที่เพราะทางชลประทานเนี่ยพร้อมที่จะดูแลป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำเนี่ยปริมาณน้ำนะครับเข้ามามีผลกระทบกับพี่น้องชาวนานะฮะในช่วงนี้ แล้วก็มีการเดินหน้าเสริมคันกั้นน้ำบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาและท่าจีนติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกทะเลด้วยทำให้ลำน้ำนั้นมันมีพื้นที่รองรับน้ำจากน้ำฝนที่จะตกลงมาเพราะอย่างที่บอกคือน้ำในลุ่มน้ำต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่มาจากปริมาณน้ำที่สะสมมาจากด้านบนเท่านั้น
ครับ
คือตกข้างบนไหลลงมาข้างล่าง
อืม
ส่วนหนึ่งละมันจะมีปริมาณน้ำฝนระหว่าง
อืม
อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่จันทบุรีเห็นไหมปริมาณน้ำฝนเนี่ยโอ้โหสูงมาก 300กว่ามิลลิเมตร
ครับ ใช่ ครับ
ตกกี่ชั่วโมง2ชั่วโมงโอ้โหท่วมเละเทะเลย
แล้วบวกกับน้ำสะสมอยู่แล้ว
อ่าใช่ไงเนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหลักการบริหารจัดการน้ำด้วย
ครับ
นะครับก็คือเขาไม่ใช่จะเอาจากมวลน้ำคือน้ำที่ไหลมาเท่านั้น
อืม
มันมีจากฝนที่ตกมาณเวลานั้นอีก
ครับ
นะฮะฉะนั้น
ปัจจัยหลายอย่าง
ใช่ปัจจัยส่งผลกระทบเนี่ยเยอะนะครับและฉะนั้นนะครับทางด้านกรมชลประทานก็ย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะโครงการชลประทานที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็สำนักเครื่องจักรกลเนี่ยที่มีอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเข้าไปติดตรวจสอบติดตามความ
ครับ
การดูแลนะครับสถานีสูบน้ำเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำแล้วก็ประตูระบายน้ำทุกแห่งนะครับเพื่อที่จะพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ คือจริงๆเรื่องน้ำเรื่องสาธารณภัยเนี่ย ทุกหน่วยงาน
อือฮึ
นะครับไม่เฉพาะกรมชลนะของเราเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนพี่น้องอาสาสมัครจิตอาสา
ครับ อือฮะ
มูลนิธิกู้ภัยต่างๆเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่
ใช่ใช่
ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
ทั้งในระหว่างที่เกิดเหตุ
ครับ
รวมถึงการเยียวยา
อืม
หลังจากที่ สถานการณ์ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันหลายด้านนะครับก็ขอชื่นชมนะ
ครับ ใช่ ครับ
ทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเรานะก็ต้อง
อืม
อดทนหน่อยช่วงนี้ปัญหามันรุมเร้าหลายอย่างนะ
ครับ เยอะเยอะ <chuckles>
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันเนาะก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ อา
ทีนี้ ไปดูผล เรียกว่าผลโพลก็ได้แต่ว่าเป็นผลโพลโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ได้มาตรฐานในการสำรวจความคิดเห็นสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนนะครับเขาไปสำรวจข้อมูลในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ไปถามความเห็นของพี่น้องประชาชนว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ย
อืม
ชอบมาตรการอะไรมากที่สุด
ครับ
อันนี้ได้ผลมาแล้วนะครับ
อืม
5 มาตรการแรกที่ถูกใจประชาชนมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้
ครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้แน่นอน
นะครับอันนี้ 97.6% ถือว่าสูงมากนะแล้วก็เตรียมที่จะใช้บัตรรุ่นใหม่กัน
ครับ อืม
นะครับอันดับ2คนละครึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเฟส5แล้วนะ
อืม ครับ
96.5% อันดับ3ม33เรารักกัน
อืม
74.8% อันนี้เป็นเงินเยียวยาของผู้ประกันตนม33 เมื่อปีที่แล้วที่รัฐบาลมีการช่วยเหลือซึ่งผู้ที่อยู่ในประกันสังคมม33เนี่ยก็มีเยอะนะมีประมาณ10ล้านคนได้
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นการเยียวยาในช่วงปีที่แล้วที่โควิดค่อนข้างหนักหนาสาหัส
ครับ
อันดับ4นะครับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยอันนี้คุณออฟชอบมากเลยโครงการนี้ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับ
38.3% นะตอนนี้ก็ ยังคงเดินหน้าอยู่
ฮะ
เฟส4ส่วนต่อขยาย
อืม
อีก1ล้านสิทธิ์นะครับก็ไปใช้สิทธิ์ได้นะจนถึงเดือนตุลาคม65นี้
ครับ อืม
สำหรับเราเที่ยวด้วยกัน และอันดับ5นะครับยิ่งใช้ยิ่งได้นะ
อืม
31.1% อันนี้เป็นมาตรการในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ได้ส่วนลดนำมาใช้จ่ายต่อสำหรับ
อือฮึ อืม
ยิ่งใช้ยิ่งได้นะนี่เป็น5โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกใจพ
ครับ อือี่ฮึ
น้องประชาชนคนไทยมากที่สุดนะครับจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติโอ้อันนี้ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ ถัดไปนะครับอันนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีอยู่คือช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็เข้าพื้นที่เรามาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
คุณอ๊อฟเพิ่งไปพัทยามาเป็นไง
ครับพัทยาโอ้โหเยอะแต่ที่เห็นเนี่ยมีทางนักท่องเที่ยวแถบทางอินเดียศรีลังกา
ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยอินเดียครับ
อะไรพวกเนี้ยนะฮะเข้ามาเยอะมากนะฮะในขณะที่จีนก็ยังมีนะ
ครับ
จีนก็มีอยู่แล้วคนไทยก็พอสมควร
ครับ ครับ
นะฮะแต่ที่เห็นแปลกตาอย่างที่บอกก็คือจะเป็นโซนๆทางนั้นแหละทางอินเดียศรีลังกาอะไรที่เข้ามานะฮะเยอะเลย
ครับ
นะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ตั้งเป้าฮะในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาประเทศไทยเนี่ยประมาณ10ล้านคน
ในปีนี้
ใช่เพราะ10ล้านคนเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะสร้างรายได้ประมาณ 1.5 ล้านล้านล้านบาทเลย
โอ้โห
เนี่ยมันเยอะ
ก็ถือว่าเริ่มฟื้นฟูมาดีขึ้นนะ
ใช่ใช่ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับรัฐบาลครับผลักดันท่องเที่ยวต่อเนื่องนะครับนอกจากเปิดประเทศและผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิดอย่างต่อเนื่อง โดยประกาศให้ปีนี้นะปี 65 และปี 66 นะครับ
ครับ
เป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยหรือว่า Visit Thailand Year ซึ่งทางท่านนายกก็มอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนงานให้เป็นรูปธรรมและมีความสอดคล้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผนส่งเสริมการตลาดในประเทศกลุ่มเป้าหมายการจัดกิจกรรมรถโชว์ไทยแลนด์ 2023 เพื่อรองรับแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่มีอยู่แล้วทั่วประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดครับไทยก็จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปก
เอา ระดับโลก
2022 เนี่ย
ครับผม
นะครับซึ่งในการประชุมตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยประชุมมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
คือมีหลายระดับ
เป็นชุดเป็นชุด
ครับ
หลายๆเขาเรียกอะไรนะ คือเอเปกก็จะมี
มีระดับปฏิบัติการระดับอาวุโส
แล้วก็ประเภทความร่วมมือต่างๆอ่ะ
ระดับผู้นำ ครับผม
อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่แล้ว
นะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็คือในเดือนพฤศจิกายน
อืม
ก็คือผู้นำเนี่ยจะมาเอง
ครับ ครับ
ในวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน
21 เขตเศรษฐกิจ
ใช่
คือระดับบิ๊กบิ๊กของโลก
เนี่ยแล้วคิดดูเมื่อเขามาเนี่ย
อืม
ภาพลักษณ์ที่ดีหนึ่ง
ครับ
สองเนี่ยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะตามมาอย่างแน่นอน
ชัดเจน
ชัดเจนใช่
และก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลก
ครับ ใช่แล้วในเอเปกเนี่ยประเทศใหญ่ๆเนี่ยถ้าจะไม่พูดถึงเลยนะฮะไม่ได้มันก็จะอย่างจะมีพวกจีนสหรัฐรัสเซีย
ครับ ครับโอ้โหนี่
นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แคนาดาออสเตรียอะไรเงี้ย
คือเขตเศรษฐกิจระดับโลก
ใช่
ซึ่งมีเงินหมุนเวียนเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ครับ
จะมาทำความตกลงกันที่เมืองไทยและแน่นอนเราได้ประโยชน์เต็ม
อืม ผู้นำมาเนี่ยผู้ติดตามก็ติดตามมาอีกเยอะ
ๆครับ
ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นศักยภาพของเรา
ใช่แล้วหลังจากนี้เขาก็จะไปบอกต่อในประเทศของเขา
อืม ครับ
แล้วก็จะมาเชื่อมโยงการค้าการท่องเที่ยวต่อเนื่องไปอีกตลอดเลยสำหรับประเทศไทยเรานะครับ
ถูกต้อง นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายที่ดีเป็นผลพวง
อืม ครับ
ที่จะเกิดขึ้นจากการจัดประชุมเอเปกนะฮะแล้วก็มันก็จะต่อเนื่องไปในปี 66 ด้วยนะฮะเพราะว่าเราก็ประกาศแล้วนะอย่างที่บอกคือจะดึงนักท่องเที่ยวมาให้มากที่สุด
ครับ ครับผมอยากจะเห็นภาพท่านสีจิ้นผิงของจีน
ฮะ
ท่านโจไบเดนของอเมริกา
อ่า
ท่านปูตินของรัสเซีย
มา จับมือกันอย่างนี้ป่ะ
แล้วก็นายกลุงตู่ของเรา
นะ สี่คนมาจับอย่างนี้เลยนะ
โอ้รวมถึงผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจ
อ่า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 
โอ้แล้วภาพมันจะสุดยอดขนาดไหน
ครับ
นะครับ
อ่าโอเค
ก็ลุ้นกันนะครับไปในเรื่องของ การประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการอนุมัติงบกลาง
อ่าครับผม
ในการชดเชยรายได้หน่วยงานท้องถิ่น 227 แห่งนะครับซึ่ง
อืม
เข้ามาสนับสนุนการทำงานในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือก่อนให้มีการลดราคาให้พี่น้องประชาชนทีนี้ท้องถิ่นเขาขาดรายได้ที่เขาไปพัฒนาไง
ครับ อ๋อ
ทางรัฐบาลกลางก็อนุมัติงบเข้าไปเติมเต็มช่วยเหลือ นะครับ
อืมอืมอืม
โดยเป็นงบกลางนะครับวงเงิน 1,970 ล้านบาทนะครับสำหรับเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปเพื่อชดเชยรายได้ให้แก่กรุงเทพมหานครเนี่ย 1,245 ล้านบาท
ครับ
เมืองพัทยา 37 ล้านบาทนะครับเทศบาลนคร เทศบาลเมืองนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศเนี่ยรวม
อืม
227 แห่งที่ได้รับผลกระทบจากการลดการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเมื่อปี 63 คือตอนนั้นเราลดให้ตั้ง
อืม ครับ
90% เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้ทางครม.ก็มีการอนุมัติงบจากส่วนกลางเข้าไปเติมเต็มช่วยเหลือท้องถิ่น
เนี่ยเห็นไหม เออเออ เนี่ยแล้วสุดท้ายรัฐบาลก็มาช่วยพี่น้องไงสามารถงบมาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดไป
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาขาดรายได้จากการลดภาษีให้พี่น้องประชาชน
อืม ใช่ แล้วพวกเนี้ยกรุงเทพก็ดีพัทยาอพท อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยก็ไปพัฒนาอีกปรับปรุงในพื้นที่ของตัวเองไปอีก
ครับ ครับก็สุดท้ายประโยชน์ก็ตกแก่พี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนในพื้นที่นะครับ
อืม ใช่ ใช่ อืม อ่ะมาประเด็นนี้นะฮะในเรื่องของการลงทุนครับนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นนะฮะนโยบาย EEC ของเราเนี่ย แม่
สุดยอด
เยอะมาก
ครับ
The BOI นะครับก็เผยว่าในไตรมาสแรกครับในปี 65 มูลค่าการ ออกบัตรส่งเสริมเนี่ยถึง 3,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
มาดูกันนะครับ ซึ่งท่านนายกก็บอกว่ายินดีมากครับที่นักลงทุนญี่ปุ่นนั้นเชื่อมั่นในศักยภาพเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ของไทยนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการสร้างความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญโดยข้อมูลล่าสุดจาก BOI ครับเผยว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่สนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพราะดูจากภาพรวมของ EEC นะครับก็พบว่ามีนักลงทุนญี่ปุ่นได้รับการออกบัตรส่งเสริมเนี่ยในปี 64 รวมมูลค่าเนี่ย 19,000 กว่าล้านบาทนะครับในขณะที่ไตรมาสแรกของปี
ครับ
65 นักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการออกบัตรส่งเสริมเนี่ยไปประมาณ 3,200 กว่าล้านบาท เป็นไงล่ะ โอ้โห คือ ตัวเป้เลยพี่ใหญ่เลยแหละตอนนี้ <laughs> เป็นนักลงทุนมือหนึ่งเลย
ครับ อืม
นะครับซึ่งท่านนายกก็ไปขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะที่ร่วมกันพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของ EEC ทำให้มีมาตรฐานด้านอุตสาหกรรมใหม่ที่น่าสนใจนะฮะซึ่งตอนนี้เขาก็มองเห็นในเรื่องของ New S Curve ของเราเนี่ย
อืม
มันชัดเจนมากขึ้นไง
ครับ
ซึ่ง ความชัดเจนทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะแล้วยังมีการความชัดเจนในเรื่องของการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้คือเติมเต็มเข้าไปด้วย
คือเป็นเศรษฐกิจสีเขียว
ครับมันเลยทำให้เขาเห็นภาพ การเดินไปข้างหน้าที่มันชัดเจนเขาก็เลยกล้าที่จะมาลงทุนแล้วนักลงทุนญี่ปุ่นอย่างที่บอกญี่ปุ่นเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับความเจริญเนี่ยควบคู่กันไปด้วยอยู่แล้ว
ครับ ใช่อันนี้คือเป็นเทรนด์ระดับโลกนะ
อ่าฮะ
ก็ต้องไปควบคู่กันซึ่งในส่วนของ EEC เนี่ยตอนนี้4 บิ๊กโครงการก็กำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
อือฮะ
ทั้งในส่วนของการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุด
ครับ
การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังนะครับการขยายอาคารผู้โดยสารสนามบินอุตภเปา
อ่า อือฮึ
รวมถึงรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน
ครับ
ตอนนี้เดินหน้าแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเริ่มทยอย ดำเนินการเต็มระบบและอันนั้นเนี่ยจะเกิดความชัดเจนในการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
ใช่ อืม ใช่
ในประเทศมากยิ่งขึ้น
ในขณะเดียวกันสำนักงาน EECI นะ
ครับ
ที่ของเราเป็น EECI ที่จังหวัดระยองนะ
คุณออฟเคยไปดูงานนี่ครับ
ก็เขาบอกว่าปลายปีนี้น่าจะเริ่มให้บริการได้แล้ว
ครับ
ซึ่งคนที่จะสามารถใช้บริการก็คือคนทุกประเภทนะ
ครับ
เกษตรกร นักลงทุนผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจในพวกนี้ลองไปพูดคุยกับสำนักงานนี้ได้
ครับ
ถ้าเราอยากจะได้เรื่องของนวัตกรรมนะไปที่วังจันทร์บัลเล่ครับไปพูดคุยกับเขาได้แล้วเราก็จะได้นวัตกรรมเอามาใช้ในธุรกิจของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะ
เอาละครับวันนี้
ลงเขาเรียกอะไรนะทำน้อยได้มากมุกเนี้ยแหละ
ครับ
ใช่ใช่
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ